สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักนะคะ บวกด้วยเลขมงคลของชาวราศีธนู ลัคนาธนูนะคะ ในเดือนสิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ธนูคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก นะคะ ธันวาคมถึง สิบสี่ มกราคม อันนี้หมอมินอ่านทางสุริยปฏิทินไทยก็คือทางโหราศาสตร์ไทยนะคะ วันที่หมอก็พิมพ์ใต้คลิปแล้วด้วยนะคะ อธิษฐานให้ดูได้ทางลัคนา ถ้าคุณไปผูกดวงอยู่ลัคนาก็ดูได้นะคะ ตรงนี้ แต่ไม่ว่าจะดูแบบไหนนะคะ ดวงที่วางอยู่ตรงนี้ได้โปรดนะคะ <laughs> อย่ายึดมั่นถือมั่นว่าเป็นของคุณเนาะ มันคงไม่ตรงกับทุกคนแน่นอน ดูเป็นแนวทางนะคะ ไพ่สามารถอ่านสลับกันได้ด้วย ใบแรกของคุณเก้าเหรียญค่ะ ธนูนะคะ โยกกับ Hermit นะ หมอจะให้ดู Hermit นะคะ ไพ่ผละขึ้นมา Hierophant The Hermit ช่วงนี้ธนูนะคะ อย่า <laughs> ที่หมอเห็นนะ คุณอยากมีความรักไหมหมอ ทุกคนก็อยากมีแหละ แต่ณตอนนี้หมอว่าคุณอยาก เอ่อ สะสมบุญ สะสมบารมีนะคะ อยากอยู่เงียบๆ อยากอยู่นิ่งๆ โฟกัสในสิ่งที่เราจะทำ ชอบสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรม หรือธนูนะคะ อาจจะมีครูบาอาจารย์ท่านอยากให้เรานะคะ ช่วงนี้เนาะ ปฏิบัติธรรมไหว้พระและมากกว่านะคะ แล้วก็เก้าเหรียญตัวเราด้วย เหมือนเอ๊ะอยู่คนเดียวเราก็มีความสุขดีนะคะ เริ่มมองอะไรออกไปข้างหน้าเนาะ โฟกัสในเงินงาน การเงินดีนะคะ เก้าเหรียญได้เงินก้อนอะไรบางอย่าง แปดเหรียญเงินสะพัดหลายทาง ที่ถ้าอะไรที่มันย่ำแย่มาเห็นไหมคะ บางคนที่ผ่านมาจะไม่สบาย ความรักก็มีแต่ปัญหา มีความทุกข์ใจอึดอัด ทนอะไรมาตั้งนาน มันถึงเวลาที่คุณรู้สึกว่าคุณพอจากความสัมพันธ์นี้ บางคนมีความรักที่อายุน้อยกว่าเรานะคะ หรือบางคนความรักใน Chariot อาจจะเป็นคนไกล หรือเดินทางบ่อย หรือเป็นคนต่างชาติก็ได้นะ ความสัมพันธ์นี้ หมอมินว่ามันคือนิ่งอะ ความเงียบ ต่างคนต่างอยู่ ต่างคนต่างทำซะมากกว่านะ สเตนนะคะ ภาวะนี้ถามว่าคุณอยากได้ความรักความซื่อสัตย์ ความห่วงใยรักและเมตตา แต่ถามว่าณตอนนี้ถ้ายังไม่เจอ หรือมันเหนื่อยมาแล้ว คุณอยู่ได้ไม่อยู่ได้นะ ตรงนี้คุณวนเวียนกับบางสิ่งบางอย่างมานานละ มาดูที่ผ่านมากันนิดนึง ธนูนะคะ อาจจะคุยนะคะกับชาวราศีกันลัคนากัน พฤษภลัคนาพฤษภเนาะ มีคนอายุน้อยเข้ามาด้วย ธาตุลมตุลกุมเมถุน เดเชียริออดกรกฎลัคนากรกฎธาตุไฟเมษสิงหนู สองไม้เท้าเดอะซันนะคะ ตรงนี้นะ ช่วงนี้นะคะ ชาวธนูรู้สึกว่าคุณดูแลตัวเองดีขึ้น ประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณทำนะ เรื่องงานคุณก็เริ่มมีหนึ่งไม้เท้านะคะ หรืออะไรที่ทำมานานเริ่มมีชื่อเสียง เริ่มมองอะไรออกไปข้างนอกนะคะ เริ่มมีความสุขมากขึ้นนะคะ ตรงนี้ อ่ะ สองไม้เท้า จัตติกชาวตุลลัคนาตุล ธรรมแลนธนูลัคนาธนูไพ่คุณขึ้นมานะ ธาตุไฟเมษสิงหนู แปดดาบ The Fool Knight ถือดาบนะคะ หนึ่งถ้วยอะเจ็ดเหรียญ สิบดาบนะคะห้าเหรียญ Strength ขึ้นมาสองรอบละเหมือนใบนี้นะ ที่ผ่านมาบางคนอาจจะคบกับเขาเป็นคือถ้าพวกสิบขึ้นมาส่วนใหญ่คือคบกันมานานนะคะคบกันเป็นแฟนเป็นสถานะครอบครัวหรือเคยพูดอนาคตด้วยกัน แต่สิ่งที่ได้คือ เจ็บอะ บางท่านนะคะอาจจะสะสมความเจ็บและเสียใจมาจนชินจนชาแล้ว มีแฟนช่างเหมือนไม่มีรู้สึกโดดเดี่ยวรู้สึกเหน็บหนาวในหัวใจในความรักความสัมพันธ์นี้นะคะเหมือนคุณตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างที่เราอยากได้ความรักที่เท่าเทียมกัน ได้รับและให้พอๆกัน ความรักนี้มันน่าจะมีการไปๆกลับๆมาหลายรอบแล้วล่ะหรือบางคนเป็นปัญหาเรื่อง เอ่อความขัดแย้งนะคะไพ่ตรงนี้ขึ้นมาเนาะ เนี่ยนะคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องนะตัดกันไปด้วยอารมณ์และต่างคนต่างไม่ได้ใส่ใจกันพอหรือมีอีโก้ก็ได้นะไพ่ขึ้นมาควีนเหรียญกับคิงเหรียญอยู่ตรงนี้แต่ต่างคนต่างอยู่ หรือความสัมพันธ์นี้ทั้งแตกต่างกันไม่ว่าอายุนานาตาทางสังคมต่างชาติต่างภาษา นะคะตรงนี้หรือความคิดที่แตกต่างหมอมินว่ามัน มันไม่มีอะไรแน่นอนหรือเขาเปลี่ยนไปความสัมพันธ์มันไม่ชัดเจนเลยนะคะ The Fool Lifestyle ที่ไม่ได้จะชัดเจนกับเราเลยหมอมินว่าคุณอึดอัดนะตรงนี้คุณ คุณอยากที่จะพอแล้วล่ะเหมือนคุณรอนะ คุณเคยรอว่าจะดีขึ้นไหมมันจะใช่ไหมมันจะชัดเจนไหมรอคำตอบรอหลายๆอย่าง แต่มันไม่เป็นอย่างนั้นนะคะ มาดูกันว่า ธนูคนโสดคนที่คุณจะคบคนที่คุณจะดิวหรือคนที่เป็นประเด็นนี่แหละเขาเป็นยังไงบ้างนะคะตรงนี้นะ The Hermit เขาก็เงียบเนาะนิ่ง The Empress นะคะ The Wheel of Fortune หนึ่งดาบ สี่เหรียญ Hierophant หนึ่งไม้เท้า สิบเหรียญ ห้าถ้วย ควีนถือไม้เท้า สี่ไม้เท้านะคะ เก้าเหรียญ เอ่อนะคะไพ่ตัวนี้ Knight Knight ถือไม้เท้านะคะ Knight of Wands มาดูกันหนึ่งนะคะบางคนอาจจะเจอความรักที่อยู่ไกลกันอย่างที่หมอมินพูดไปแล้วไกลความห่างไกล นะคะหรือเดินทางบ่อย ตัวเขานะคะเหมือนตัวเขายังไปโฟกัสเรื่องเงินเรื่องงานหรือเรื่องที่เราอยากเรื่องที่เขาอยากจะทำ แต่หมอไม่ได้บอกนะคะว่าอุ้ยนะคะเขาจะโสดแล้วไม่นะคะ คือเขาก็คงมีคนจีบคนคุยคนแอวอะไรแหละแต่ นะคะ แต่ตัวเขายังไม่พร้อมที่จะพัฒนากับใครนะคะ ถ้าเจอแบบนี้นะ มันเหมือนเอ้ยก็คุยไปเรื่อยๆ แต่ถ้าใช่ก็คุยต่อ ถ้าไม่ใช่เขาก็ไปโฟกัสเรื่องที่เขาจะทำไหมคะ เป็นคนที่รัก เป็นความส่วนตัว <coughs> นะคะ อยู่กับตัวเอง โฟกัสในเรื่องเงินเรื่องงานซะมากกว่า นะคะ เก็บความรู้สึกไว้กับตัวเองมากกว่านะคะ ไม่ค่อยแสดงออกตรงนี้นะ อืม แต่ถามว่าเขาเป็นยังไง หมอมินว่าเขาคิดถึงคุณอยู่ใจลึกๆอะนะคะ มันอาจจะไม่เติมเต็ม มันอาจจะมีอะไรบางอย่างที่เป็นปัญหากัน ตรงนี้ แต่ทีนี้ หรือบางท่านนะคะ ดูให้ดีนะ เขาอาจจะมีครอบครัวแล้ว นะคะ คน คนไกลๆ หรืออะไรบางอย่างเนี่ย เขาอาจจะมีคนของเขาแล้วก็ได้ ตรงนี้บางคนนะ ทีนี้กรณีคนโสด คนโสดหนึ่งนะคะ หนึ่ง หนึ่งดาบ หมอมินว่า ถ้า ถ้าเจอคนที่ใช่ในเวลาที่ใช่อ่ะ มันต้องเจออยู่แล้วล่ะ คุณอาจจะได้เจอนะเกี่ยวกับทำงานแพทย์หมอครูบาอาจารย์ได้หมดนะคะ หรือคนที่อายุมากกว่าคุณ หรืออายุที่แตกต่างคุณ คนที่ผ่านการแต่งงานมีครอบครัวแล้วนะคะ แต่คนคนนี้ดูให้ดีนะคะ เขาอาจจะยังไม่ได้พร้อมที่จะผูกพันผูกมัดกับใคร ถ้าเก้าเหรียญ The Fool ขึ้นมา ไลฟ์สไตล์เนี่ยน่าจะ คุยกันไปนานอีกสักพักหนึ่งนะ เพราะว่าตัวเขายังเป็นคนที่อยากอยู่กับ คือเอาง่ายๆ เป็นคนที่โลกส่วนตัวสูงนะคะ The Hermit เข้ามาด้วยพวกนี้นะคะ อืม นะคะ แล้วคนที่เคยเจ็บและเสียใจมันน่าจะเปิดใจยากถ้าคุณเจอคนนี้ หรือบางคนอาจจะเจอจากการสายงาน การเดินทางได้หมดนะคะ เจอจากการเริ่มต้นงานใหม่ๆ หรือบางคนไปอธิษฐานขอพรอะไรไว้ได้ก็ได้นะคะ ตรงนี้ ก็ด้วยอ่ะ มาดูกันคนที่คุณคบคนที่คุณคุยหรือคนที่มีประเด็น เขาคิดและรู้สึกยังไงกับธนูบ้าง ใบแรกคิงถือไม้เท้า The Star ชาวกุมลัคนากุม สองไม้เท้า Hierophant พฤษภลัคนาพฤษภ คิงดาบธาตุลมตุลกุมเมถุนนะ หนึ่งไม้เท้า The Judgment Knight ถือเหรียญนะคะ เก้าดาบ Knight ถือถ้วย หกถ้วย อืม คืออย่างนี้นะคะ เอ่อ คนที่คุณมีประเด็นนะคะ ที่ไพ่มันขึ้นตรงนี้เนาะ หมอมินว่าถ้าตัวเขาไปคุย เริ่มไปคุยไปจีบใครมา แต่มันไม่ได้เป็นอย่างที่เขาคาดหวัง เพราะว่าหมอว่าเห็นคุณเป็น Empress อยู่ในความคิดของเขา เนี่ย มันเหมือนเขาใจลึกๆเขาอยากง้อคุณนะ หรือรอคุณไปง้อก็ได้ใจลึกๆเขาอยากง้อคุณ นะคะยังอยากปลุกสิ่งที่มันห่างหายได้รื้อฟื้นกลับมาตอนนี้ก็เครียดมาก คนส่วนใหญ่เป็นอย่างนั้นละค่ะไปลองคบลองดิวหรือลองคุยกับใคร แล้วพอไปแล้วคิดว่ามันไม่ใช่สำหรับเขาเขาก็จะคิดถึง ถึงคนเก่านะคะอย่างธนูแบบเนี้ยหรือคนเก่าอย่างเราแบบนี้ละค่ะ หรือบางคนก็อาจจะไปโฟกัสเรื่องเงินเรื่องงานสุดท้ายแล้วก็คิดว่ามันเหงาอะถึงแม้จะคิดว่าตัวเองสวยตัวเองดูดี นะคะมีคนจีบลายล้อมไปหมดแต่คนที่รักและจริงใจกับเรามันหายากหมอมินว่าเขาคิดถึงคุณอะ ตรงนี้นะคะคิดถึงคุณที่เป็นพ่อพระแม่เขาพระดูแลทุ่มเทให้เขาทุกสิ่งอย่าง นะคะที่ผ่านมาเขาอาจจะเคยเทคุณไปเพราะไปจีบใครก็ได้หรือบางคนความสัมพันธ์อยู่ไกลกัน เนี่ยหมอก็อ่านตามไพ่นะคะเออ ตามไพ่ที่ไม่ได้คงไม่ตรงกับทุกคนนะเพราะไพ่เป็นพลังงานโดยรวม คนโสดทีเนี้ย คนโสดหนึ่งนะคะคนนี้นะหมอมินว่าเขาอยากจะ take action คุณอยู่ เขาคิดว่าคุณเป็นคนที่โดดเด่นนะ The Star เนี่ยเออต้องสวยต้องดูดีแต่ช่วงนี้คุณอาจจะเป็นคนที่อยู่นิ่งๆเงียบๆไม่ค่อยได้สนใจเป็นคนลึกลับนะ <laughs> ช่วงนี้เป็นคนที่แบบยากจะคาดเดาดูไหมเป็นคนมีเซนส์นะธนูนะคะหมอบอกเลยว่าเนี่ยไพ่พระขึ้นมาแล้วไพ่ใบแรกของคุณเป็นพลังงานเก้าเหรียญด้วยเหมือนคุณโฟกัสชอบนิ่งๆเงียบๆมีคนสนใจคุณอยู่นะแต่เขาจะคิดว่าจะเข้าหาคุณทางไหนแต่แน่นอนล่ะเขามีไมตรีจิตกับคุณรู้สึกดีอยากจะคบเป็นเพื่อนและพัฒนาความสัมพันธ์ให้รู้สึกชอบแล้วก็ค่อยๆคุยค่อยๆค่อยๆศึกษาแต่เขาอาจจะเครียดหรือบางอย่างที่เขาคิดว่าคุณนิ่งเงียบหรือเปล่านะคะช่วงนี้ อ่ะ หรือไปโฟกัสแต่เรื่องอื่น นะคะ มาดูกันนะคะ มาดูความรักความสัมพันธ์ ของชาวธนูในเดือนสิงหาไพ่นี้จะมีอิทธิพลตั้งแต่หมอมินลงคลิปเลยนะคะไม่จำเป็นต้องไปรอเดือนสิงหานะ อ่าเห็นไหมคะ ขึ้นมาเลย The Hermit ชาวธนูชอบปฏิบัติชอบสวดมนต์ไหว้พระชอบอยู่เงียบๆนิ่งๆช่วงช่วงนี้นะคะ ไม่อยากจะไปโฟกัสเรื่องอื่นหรือไม่อยากจะไปวุ่นวายเรื่องใครเพราะที่ผ่านมามันน่าจะเคยวุ่นวายหรืออะไรเยอะแยะมากมายทำให้เราเหนื่อยหรือเปล่าทำให้เรารู้สึกว่าเออช่วงนี้ เป็นอย่างนั้นนะหมอมินก็เป็นนะเชื่อไหมหมอมินก็ธนู <laughs> ช่วงนี้ก็เหมือนกันค่ะไม่อยากสุงสิงกับใครเลย อืมอ่ะมาดูกัน The World นะคะการที่เราเรียนรู้การที่เรามีประสบการณ์อะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างกันทำให้เราเข้าใจตัวเองมากขึ้นมัน complete ทุกอย่างแล้วมันอยู่ที่เราเนี่ยแหละค่ะ เติมเต็มให้กับตัวเองได้นะคะ สามถ้วยนะคะ เก้าเหรียญอยู่กับตัวเองก็สบายใจจริงด้วย นะคะทำงานโฟกัสหรืออยู่กับเพื่อนกับฝูงลูกน้องบริวารตอนนี้นะคะเนี่ยทำงาน เอ่อยังมีคนเดิมๆนะคะ วนกลับมานะคะธนู เขายังถือคุณไว้อยู่เลย นะ อ่าสองถ้วยนะคะ หนึ่งไม้เท้า ไพ่ตัวนี้ขึ้นมานะคะ เออนะคะธนูสิบไม้เท้าสับไปสับมาได้แต่ใบเดิมสิบไม้เท้างานเยอะหรือเปล่าธนู นะคะงานเยอะทำงานอะไรหลายๆอย่างนะคะช่วงนี้พักผ่อนเนาะนะคะที่ผ่านมาอาจจะมีดาวบางดวงทำให้เราเหนื่อยและไม่สบายนะคะตรงนี้อะ ธนูนะคะหมอบอกเลยว่าโสดคุณอาจจะได้รู้จักใครสักคนนี้หนึ่งที่รู้สึกเอ๊ะ ถูกชะตานะคะสองถ้วยคือแลกถ้วยกันก็คือคนที่พร้อมที่จะผู้ให้และได้รับก็คือ สองถ้วยเนี่ยมันเป็นบันไดขั้นแรกถูกไหมคะไม่ใช่เราชอบเขาครั้งเดียวหรือเขาชอบเราครั้งเดียวเราก็มีใจแหละรู้สึกดีแต่ความสัมพันธ์นี้มันจะไม่รีบร้อนเพราะว่าน่าจะเป็นเรามากกว่าที่ธนู นะคะคุณเหมือนคุณอยากเรียนรู้แบบผู้ใหญ่ค่อยๆศึกษากันไปไม่ได้รีบร้อนที่ผ่านมาเราเสียอะไรเยอะเราเจ็บมาเยอะเรามีสติมากขึ้นทำไมต้องรีบทุ่มเทจริงเลยค่ะธนูเป็นอย่างนั้นเนาะนะคะไม่ต้องรีบขนาดนั้น และคุณก็รู้สึกว่าเอออยู่คนเดียวสบายใจ แต่ทีนี้เหมือนเดิมเหมือนกันเลยคนเก่าคุณอยากวนกลับมานะคะตรงนี้นะมาขอโอกาสมาขอคืนดีแต่ถามว่าคุณเป็นยังไงบางคนอาจจะ คุยกันแล้วแต่คุณก็ คือประสบการณ์ที่ผ่านมาเราเสียใจมาเยอะเราก็ไม่ได้คาดหวังมากมายหรือเราก็ดูไปว่าเขาจะเปลี่ยนแปลงไหมเขาจะเปลี่ยนพฤติกรรมไหมเขาจะเหมือนเดิมไหมก็คือรอดูท่าทีศึกษาดูเขาก่อนไม่ว่าเราไม่ได้รีบทุ่มเทให้กับคนเก่าเหมือนกัน เพราะเรากลัวเจ็บที่ผ่านมานะคะตรงนี้เราคาดหวังมาเราก็เสียใจ แต่มีคนบางคนวนกลับมานะคะ อ่ะหมอมินขอดูเลขมงคลให้ธนูบ้าง เลขมงคลนี้หมอมินก็เป็นแค่แนวทางนะวันที่สิบหก กรกฎาคมหรือวันที่หนึ่งสิงหาไม่รู้นะคะถ้าหมอพูดผิดหนึ่งสิงหาหรือสองสิงหาหมอก็ขออภัยด้วยนะคะ อ่ะ เลขมงคล เลขเจ็ดนะคะ สี่ สองถ้วย แปดดาบ จัดเมนนะคะเป็นตัวเลขเดิมๆที่คุณเคยตามแต่ถ้าเราซื้อแล้วเราเครียดเราคิดอะไรหลายๆอย่างนะคะหมอมินว่าซื้อลอตเตอรี่ช่วงวันที่เราอารมณ์ดีๆนะคะนะคะ ที่หมอเห็นอยู่ตรงนี้มีเจ็ดกับสี่นะคะ มีหนึ่งกับเก้าด้วยนะคะตรงนี้หรือหนึ่งกับหก อ่ะ ขอไพ่สรุปสุดท้ายและแนะนำ ธนูดีกว่า The Star ทุกคนมีความหวังที่ไม่ใช่หวังลมๆแล้งๆเนาะธนูนะคะก็เป็นคนโดดเด่นนะมีทั้ง The Sun มีทั้ง The Star ขึ้นมานะคะตรงนี้ เราก็มีเป้าหมายเป็นของเรา ตรงนี้นะคะ ถ้ายังไม่ได้เจอคนที่ใช่คุณบอกว่าคุณพอไปก่อนดีกว่าอยู่กับตัวเองก็สบายใจดีนะคะช่วงนี้เป็นช่วงที่คิดอะไรทบทวนอะไรมากกว่ามาหันหน้ามาสนใจเรื่องเงินดีกว่าคุณว่านะเงินดีนะคะมีทั้งเก้าเหรียญแปดเหรียญหนึ่งเหรียญมีโอกาสใหม่ๆเข้ามามีโอกาสเริ่มต้นหนึ่งไม้เท้าการเงินมีโอกาสประสบความสำเร็จ <coughs> สามเหรียญนะคะขึ้นมาสิบเหรียญด้วยมีเงินก้อนเข้ามา โอ้นะคะทำแต่งานคิงควีนถือไม้เท้าขึ้นมาเลย ช่วงนี้ธนูโฟกัสเรื่องเงินเรื่องงานเป็นหลักชอบสวดมนต์ไหว้พระชอบอยู่เงียบๆคิดอะไรทบทวนเป็นของตัวเองซะมากกว่าตรงนี้นะคะไม่ว่าจะเก่าหรือใหม่เข้ามาในความสัมพันธ์คุณเหมือนคุณศึกษาไปมากกว่าที่จะไปรีบร้อนในความสัมพันธ์รอดูว่ามันชัดเจนไหมรอว่ามันจะเปลี่ยนพฤติกรรมอะไรไหมถ้าเป็นคนเดิมกลับมาซะมากกว่านะคะตอนนี้รู้สึกว่าเออเราเข้าใจตัวเองนะคะดูแลตัวเองซะมากกว่าขอบคุณนะคะธนูอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งถ้าดูดวงส่วนตัวกับหมอมินนะคะ ไอ ดี ไลน์ นะคะอยู่ใต้คลิปเนาะนะคะต้องแอดไลน์ถ้าเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้สำหรับคนที่รอคิวได้คิวหมอไม่ได้ยาวมากนะคะแต่ถ้าอยากได้คิววันนี้เลยอย่างเงี้ยมันไม่มีนะคะอย่างน้อยต้องจองคิว หนึ่งถึงสอง วันสมมติโอนจองถ้าพรุ่งนี้หรือมะรืนอย่างเงี้ยถือว่าเร็วที่สุดแล้วนะคะตรงนี้เนาะหมอมินว่าครูบาอาจารย์ท่านอื่นก็คงจะเหมือนกันนะคะแต่ถ้าคุณถูกจริตถูกถูกจริตกับอาจารย์ท่านใดคุณก็ดูอาจารย์ท่านนั้นถ้าถูกจริตกับหมอมินแล้วเราจริตตรงกันก็มาดูดวงนะคะสวัสดีค่ะ